พบและสัมผัสกับ พระเอกในใจของท่าน เสียงตบมือต้อนรับเป็นกำลังใจพระเอกของท่านลูกหลานของคุณ นีโน่สุดที่รักพร้อมด้วยนางเอกน้องแป้งวนาลี รถโตโยต้าทอทหารสฤษี189 กรุงเทพ ทอทหารสฤษี189 กรุงเทพขยับรถด่วนเลยครับ พระเอกนีโน่สวมบทบาทเป็นราชบุตรสุริยราชัน น้องแป้งและว่าสุนันทาครับ
ยอดชีวันเธอเหมือนสวรรค์ประทานมา
จริงเหรอ
ดัง เทวาส่งเธอให้มา คู่ฉัน ให้เราได้เคียงคู่สอง และได้สมปองรักมัน
อยู่ใกล้ชิดมาใช้ ชีวิตคู่กันเป็นพี่เป็นเพื่อนมันเดือนคู่จันทร์ดังแสงตะวันคู่ท้องนภา
ยอดดวงใจเธอเหมือนของใช้ที่ควรบูชา ดัง ผู้สา
รำไว้ก่อน
ผมกายา กันหนาว
น้องเป็นมันดังผ้าขาวเมื่อคราวที่ได้เคียงคู่
อยู่ใกล้ชิด ใช้ชีวิตอุ้มชู
จริงเหรอ
จะแต่งเติมแต้มแฉลมหน้าดูเป็นสีชมพูอย่าเป็นสี ดำ
ฮะ ชัด ชัดชัด
น้องจ๋าน้อง รับรองได้ทุกเช้าค่ำ
พี่พูดอะไร จงใฝ่จ
สัญญาด้วยใจ ให้ทุกคำพี่คือผู้นำชาวนา
ำจริงนะ น่ารักที่สุด โปรดปราณีจงรักแต่สี กันละยา
ให้สัจจา ก่อน วิวาห์คืนนี้
หลักเกณฑ์ต้องเป็นสักขี
ขอบคุณครับ
มีน้องกับพี่
เมื่อดับไฟ แล้วจะได้ ฝันดี ฝันใส่ทองคล้องพระคงพี่ จะได้บุตรดีเป็นสีผู้นำ ขอบคุณคุณแม่นะครับแม่ตุ่มขอบคุณพี่ชายเดินทางมาเป็นกำลังใจด้วยนะครับ น้องจ๋า น้องรับรองได้ทุกเช้าค่ำ
ชะ เฮ้
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณพี่ชายผู้กำกับด้วยนะครับ
พี่พูดอะไรจงใฝ่จำ
สัญญาด้วยใจให้ทุกคำ พี่คือผู้นำเท้านา ขอบคุณพี่สาวบูธนะครับ ขอบคุณพี่สำรวยนะครับ
โปรดปราณีจงรักแต่สี กันละยา มานี่แล้ว
จ๋า ให้สัจจา
สัญญา
ก่อนวิวาห์คืนนี้
หลักเกณฑ์ต้องเป็นสักขี
ในห้องมีน้องกับพี่ เมื่อดับไฟ แล้วจะได้ ฝันดี
แล้วเอาไปทำไมล่ำ ของเขา
ฝัน
ใส่ทองครองพระคุณพี่
จะได้บุตรี เป็นสี ผู้นำ
พี่สุ
นันจ๋า
จ๋า
พี่สุริยะเนี่ยนะบอกตามตรงเลยตั้งแต่ที่มาร่ำเรียนเพลงดาบเพลงทวนอยู่ที่สำนักดาบเนี่ย
ทำไม
เราก็มานัดเจอกันตรงนี้เป็นประจำเลยขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณแม่นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณที่มา
ใช่
เป็นกำลังใจให้ลูกขอบคุณครอบครัว NR นะฮะ
ขอบคุณแม่กับน้าด้วยนะคะ คุณแม่อุบลด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับ
แล้วแม่ปูไม่ตบหนูเหรอ
ครอบครัวคนบ้านรักนีโน่คุณพี่คุณแม่จากครอบครัว NR
แม่ปูไม่คิดจะตบหนูบ้างเลยเหรอ
ครับ ขอบพระคุณพ่อพี่น้องที่ยังอยู่เป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราแล้วก็รวมถึงทางด้านไลฟ์สดด้วยนะครับ
พี่เขาจะตบหนูอ่ะ
นะ เอาไปทำอะไรเขาล่ะ พี่ปูไง
อืม
พระองค์ท่าน